จับหางจับหาง เอออย่านอนอย่านอนเอาเปรียบกันอย่านอน เออเออเออนั่น เออ ลุกขึ้นเออ เออนั่น เออนั่น แสบแสบเอ้ยขึ้น อติเออ เออ เออ ลุกลุกลุก เออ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  เออเออเออ เออ เอ้ยเย่เย่เย่ มีการแย่พี่เดียวนี่เอาเอา เดี๋ยวซ่าจริงๆครับ โอ้โห ดูท่านผู้ชม พี่กับน้องเล่นกัน สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube ช้างพลายดำแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับผม เอ้ย โอ้โหโอ้โหมี มีการนอนหลอกล่อพี่ จับหางดิ เออสะกิดด้วย ไม่มีเพื่อนเล่นอ่าเล่นกับพี่ก็ได้ เออ พี่พี่อย่านอนอย่าเปรียบ ขึ้นขี่หลังโอ้โหสลายใส่ตูดใส่อีกโอ้โหมีการใส่ตูดใส่อีก เออเออเออโอ้โอ้โอ้ขาหลังมึงโอ้โอ้ใส่ตูดใส่อีกโอ้ย เย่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  เย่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  เย่เย่เย่ แน่จริงลุกขึ้นมาพี่ คุณแน่จริงคุณลุกขึ้นมาเย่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  ใส่ตูดใส่พี่หน่อยใส่ตูดใส่พี่อีก โอ้โหมีการใส่ตูดใส่พี่อีก เออเออ เออขาหลังเออเออเออ เออ เน่ ไม่แน่จริงนี่อ้วน เอ๊ะ หันขาหลังใส่อีกเอ้า แน่เสียงเนี่ย เออเออ มาดิครับพี่ มาสิครับพี่เดือน มาดิ มาดิ แน่จริงมาดิ เออเออมีการใส่ตูดใส่อีกเอ้าโอ้ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับ อ่า มีใครกล้ากับผมครับเออเออเออมาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โห มาสิครับพี่เดือน มาสิครับ โอ้โหโอ้โห พี่หลงไปแยกมาลูกหลง หลง โอ้ยไปแยกพี่กับน้องเนี่ย โอ้ อย่านอนอย่านอน ผมบอกว่าอย่านอน อี มีการจับขาเขาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเล็กเนี่ยแสบไม่เบาเลย แล้วก็โดน ลังเลลังเลเเคาะขาด้วยเคาะขาด้วย มีการสะกิดด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเปรียบกันไม่ให้นอน เดี๋ยวก็โดนขาหลังเออมีการเอาขาไปแหย่เออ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  เออ ไอ้ตีบตูด โดนตูด อาจจะบาดได้นะเดือน เอ๊ะ พยายามพยายามอยากจะเล่นกับพี่อยากกวนพี่ เออมาดิครับมีการมือสะกิดอีก มาดิครับ อายาอายา ก็มาดิครับก็มาดิครับ เอ๊ะจับหาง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  เอออย่านอนอย่านอนเอาเปรียบกันอย่านอน เออเออเออนั่นเออ ลุกขึ้นเออ เออนั่น เออนั่น แสบแสบเอ้ย มีการสะกิดพี่อีกห้ามนอนห้ามนอน พี่เดือนเข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับพี่เดือน ดูดูดูท่า ลุกขึ้น อติเออ เออ เออ ลุกลุกลุก มีการจะดึงนะพยายามจะดึง พยายามจะเอางวงดึงนะครับ เอ้ย ว่าแต่โยนสายเสกใส่พี่ เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยไม่กล้าไม่กล้าเอาใช้ ขาหลัง ขาหลังใส่ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยเย่เย่เย่ มีการแย่พี่เดือนนี่เอาเอานี่โดนขาหลังผมสิครับพี่เดือน นู่นแม่แป้งมองอยู่นู่น มีการนอนให้ท่าน้องอีก ตัวแสบนี่ละกวนของเขา ก็มาดิครับพี่เดือน ก็มาดิครับ ลุกขึ้นมาสิครับ ท่านนักเลงจริงอ่ะ มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 มีสายตูดด้วย พยายามจะสะกิดพี่นะ เอ้ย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  มีการใส่ตูดใส่อีก โอ้โหโอ้ย เกือบโดนขาหลังครับ อย่าเสอย่าเจง อย่าเก่ง อย่ากวนเขา โอ้โอ้ยหน้าหงอยเลย เฮ้ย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  ขาพี่เดือนใหญ่ยาวเลยเว้ย เอ้ยใส่ตูดใส่อีก ใส่ตูดใส่อีก โอ้โห ก็มาดิครับ มีการใส่ตูดใส่พี่เดือนอีก โอ้โห เออ แทงเขา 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 แทงเขาใส่ พี่เดือนอีกใส่ตูด ใส่ตูด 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 โอ้โห มีการใส่ตูดใส่พี่อีก โอ้โห แสบไม่เบาอ้วน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ความสนุกสนานคลิปน่ารักนะครับ พี่กับน้องนะครับ สายใย แม่เดียวกันนะครับ แต่คนละพ่อนะครับ โอ้โหทำให้คนรู้จักคำว่า พี่กับน้องนะครับ สื่อถึงความรัก อ่ะสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย